สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรียินดีต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ท่านประวัติแดงบรรจง และขอเชิญรับชมสรุปแผนผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีมีโครงสร้างอัตรากำลังประกอบด้วย นายสัญญาชัยกองเขตสหกรณ์จังหวัดชลบุรี เป็นผู้บริหารสำนักงาน ฝ่ายบริหารทั่วไป มีนางสาวนงคานมามิดา ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์มี นางนันทนาแสงสว่าง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ มีนางศรีจยาสดสิริวิรัตน์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์มี นายณัฐพลทรงเจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มตรวจการสหกรณ์มีนางนันทนาแสงสว่าง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1รับผิดชอบดูแลพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรี มีนางสาวพิมลมาศสิมหาชาติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2รับผิดชอบพื้นที่อำเภอพนัสนิคม อำเภอพานทอง อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอหนองใหญ่ และอำเภอบ่อทอง มีนายศึกษาปานศรีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์3รับผิดชอบพื้นที่อำเภอศรีราชา อำเภอบางละมุง และอำเภอสัตหีบ มีนายกิติศักดิ์อยู่วัฒนา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์4รับผิดชอบพื้นที่อำเภอเกาะสีชัง และอำเภอบ้านบึง มีนางสาวมลดีบัวงาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 10 คน แบ่งเป็น พนักงานขับรถยนต์ราชการจำนวน 6 คน พนักงานทำความสะอาดจำนวน 2 คน และพนักงานรักษาความปลอดภัยจำนวน 2 คน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ตามที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบาย 7 ด้าน สำนักงานได้นำนโยบายมาเป็นแนวทางการขับเคลื่อนงาน เพื่อให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งชั้น 1 ชั้น 2 เพิ่มขึ้นจากปี 2567 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 2 และมีปริมาณธุรกิจสหกรณ์เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 2สำหรับสหกรณ์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต เช่น สหกรณ์การเกษตร นำนโยบายตลาดนำการผลิตมาขับเคลื่อน ในส่วนของสหกรณ์ที่มีปัญหาสมาชิกมีหนี้สินค้างชำระ และสหกรณ์ที่ประสบปัญหาขาดทุนสะสม ขับเคลื่อนผ่านแผนงานโครงการต่างๆ และสำหรับการพัฒนาบุคลากรของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร เชิญเข้าร่วมโครงการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี การขับเคลื่อนนโยบายการจัดซื้อจัดจ้าง ปีนี้สำนักงานไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณงบลงทุนสำหรับการพัฒนาบุคลากรของสำนักงาน ดำเนินการโดยให้บุคลากรเข้ารับการอบรมโครงการต่างๆของกรม สมัครเข้ารับการอบรมออนไลน์ตามความสนใจ รวมทั้งมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล IDP และจัดทำจัดการองค์ความรู้และนวัตกรรม KM&IM การขับเคลื่อนแผนงานโครงการร่วมกับกลุ่มเป้าหมายซึ่งประกอบด้วย สหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น 115 แห่ง แบ่งเป็นดำเนินงานจำนวน 100 แห่ง เลิกและชำระบัญชีจำนวน 15 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น 25 แห่ง แบ่งเป็นดำเนินงานจำนวน 23 แห่ง เลิกและชำระบัญชีจำนวน 2 แห่ง ในปีงบประมาณ 2568 จังหวัดชลบุรี ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 4,844,010 บาท ผลการเบิกจ่ายภาพรวมแยกตามประเภทงบรายจ่ายเทียบกับงบประมาณที่ได้รับ ข้อมูลณวันที่ 31 มกราคม 2568 สรุปได้ดังนี้ งบดำเนินงานเบิกจ่ายได้ร้อยละ 44.17 งบบุคลากรเบิกจ่ายได้ร้อยละ 67.15 งบเงินอุดหนุนเบิกจ่ายได้ร้อยละ 100 สรุปภาพรวมทุกประเภทงบรายจ่ายเทียบกับงบประมาณที่ได้รับ เบิกจ่ายได้ร้อยละ 55.38 สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 ตามจำนวนแผนงานดังนี้ 1. แผนงานบุคลากรภาครัฐ ค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐ ผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามกรอบระยะเวลา 2. แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ขับเคลื่อนผ่านผลผลิตโครงการดังนี้ 1. สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพ โดยการแนะนำส่งเสริมตามแนวทางระบบส่งเสริมสหกรณ์ CPS ส่งผลให้ในปี 2567 สหกรณ์มีความเข้มแข็งในระดับ 1 และระดับ 2 คิดเป็นร้อยละ 70.70 กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งในระดับ 2 คิดเป็นร้อยละ 73.91 2. ปริมาณธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ตามตัวชี้วัดร้อยละ 2 ปริมาณธุรกิจสะสม 3 เดือนเปรียบเทียบข้อมูลในช่วงเดือนเดียวกันกับปีที่ผ่านมา สหกรณ์ในภาคจำนวน 17 แห่ง ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.95 สหกรณ์นอกภาค 84 แห่ง ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.69 กลุ่มเกษตรกร 23 แห่ง ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 84.45 3. สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่สามารถปิดบัญชีได้ภายใน 30 วัน ในช่วงปีบัญชีเดือนเมษายนถึงธันวาคม 2567 ผลดำเนินงานของสหกรณ์คิดเป็นร้อยละ 92.75 กลุ่มเกษตรกรคิดเป็นร้อยละ 88.89 4. สหกรณ์ที่ขาดทุนสะสมที่ต้องได้รับการฟื้นฟูให้มีกำไรสุทธิประจำปี เป้าหมายปี 2568 ประกอบด้วย สหกรณ์กองทุนสวนยางอำเภอบ่อทองจำกัด และสหกรณ์ออมทรัพย์พยัคฆ์น้อยจำกัด ในการกำกับดูแลคุ้มครองระบบสหกรณ์ผลการดำเนินงานคือ 1. การประชุมซักซ้อมการตรวจการจำนวน 1 ครั้งดำเนินการเรียบร้อยแล้ว 2. การตรวจการสหกรณ์โดยทีมร้อยละ 25 เป้าหมายจำนวน 25 แห่ง ดำเนินการแล้วจำนวน 15 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 60 3. การตรวจสอบยืนยันยอดภาระผูกพันที่สมาชิกมีอยู่กับสหกรณ์ สอบทานหนี้ ของสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียน 20% ของสหกรณ์ 5 แห่งจำนวน 250 ราย สอบทานหนี้แล้ว 1 แห่งจำนวน 50 ราย 4. การตรวจการตามคำสั่งนายทะเบียน 15% สหกรณ์เป้าหมายจำนวน 15 แห่ง ดำเนินการแล้วจำนวน 8 แห่งคิดเป็น53% 5. การจัดประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดเป้าหมาย 4 ครั้ง ดำเนินการแล้วจำนวน 1 ครั้ง 6. การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนแผนงานและเสริมสร้างองค์ความรู้ชำระบัญชีจำนวน 1 ครั้งดำเนินการเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 23-24 ธันวาคม 2567 มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 30 ราย 3. การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสหกรณ์ การแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนข้อบกพร่องของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จังหวัดชลบุรี ยังไม่มีสหกรณ์ที่มีปัญหาเรื่องร้องเรียน จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่มีข้อบกพร่องจำนวน 6 แห่งดังนี้ ซึ่งสหกรณ์ทั้ง 5 แห่งได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์แล้ว อยู่ในกระบวนการยุติธรรม และยังต้องติดตามให้สหกรณ์ได้รับการชดใช้ความเสียหายให้แล้วเสร็จ ส่วนอีกหนึ่งแห่งคือสหกรณ์บริการศุภนิมิตพานทองจำกัด สหกรณ์ไม่แก้ไขข้อบกพร่องให้เป็นไปตามที่นายทะเบียนสหกรณ์สั่งการ สหกรณ์จังหวัดชลบุรีในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์ปฏิบัติการแทนนายทะเบียนสหกรณ์จึงได้ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนตามมาตรา 132 แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์และเสนอให้ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์พิจารณาใช้อำนาจตามมาตรา 22 วงเล็บ 4 ปลดคณะกรรมการบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืนคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์พ้นจากตำแหน่ง ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์และอยู่ในระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน การชำระบัญชีสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการชำระบัญชีจำนวน 17 แห่ง สหกรณ์ที่ดำเนินการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 7 ส่งรายงานการชำระบัญชีตามมาตรา 87 จำนวน 1 แห่ง ได้แก่ สหกรณ์ออมทรัพย์รามาชูอินดัสทรีจำกัด สหกรณ์ที่ดำเนินการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 6 ดำเนินการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินให้เสร็จสิ้น รวมทั้งขั้นตอนบังคับคดีจำนวน 6 แห่งได้แก่ สหกรณ์ที่อยู่อาศัยจังหวัดชลบุรีจำกัด สหกรณ์การเกษตรบ้านบึงจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ศรีราชา .com จำกัด สหกรณ์บริการจังหวัดชลบุรีจำกัด ร้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยบูรพาจำกัด และสหกรณ์การเกษตรหนองใหญ่จำกัด สหกรณ์ที่ดำเนินการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 3 จัดส่งงบการเงินให้ผู้สอบบัญชีรับรองงบตามมาตรา 80 จำนวน 3 แห่งได้แก่ สหกรณ์ออมทรัพย์ไทยเซอาจำกัด ร้านสหกรณ์ภูมิปัญญาชุมชนท้องถิ่นชลบุรีจำกัด และกลุ่มเกษตรกรเพาะเลี้ยงชายฝั่งปากคลองโรงนาค 3. แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคมขับเคลื่อนผ่าน โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินการภายใต้กิจกรรมดังนี้ ดำเนินการจัดโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์จังหวัดชลบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ โฮมสเตย์บ้านเขาใหญ่ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2567 โดยมีกลุ่มชาวบ้านและเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 20 ราย กิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ดำเนินการจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์แล้วจำนวน 1 ครั้ง ได้แก่ ครั้งที่ 1 จัดที่อำเภอเกาะจันทร์ มีผู้เข้ารับบริการคลินิกสหกรณ์จำนวน 101 ราย การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ 2568 มีเป้าหมายดำเนินงานจำนวน 2 แห่งประกอบด้วย 1. สหกรณ์บริการสุพรรณนิมิตรบ้านบึงประชาร่วมใจจำกัด 2. สหกรณ์การเกษตรสัตหีบจำกัด โดยดำเนินการโอนเงินอุดหนุนให้สหกรณ์จำนวน 2 แห่งเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 เพื่อนำไปดำเนินกิจกรรมดังนี้ สหกรณ์บริการสุพรรณนิมิตรบ้านบึงประชาร่วมใจจำกัด ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมโครงการส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 มีสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมจำนวน 20 ราย สหกรณ์การเกษตรสัตหีบจำกัด ดำเนินการจัดอบรมโครงการพวงกุญแจผ้าบาติกส่งเสริมอาชีพสมาชิกตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระหว่างวันที่ 20-22 มกราคม 2568 มีสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมจำนวน 20 ราย 4. แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า ขับเคลื่อนผ่าน โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร สหกรณ์เป้าหมายคือสหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด ผลการดำเนินงาน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาองค์ความรู้และเพิ่มศักยภาพการดำเนินงานของสหกรณ์ในหลักสูตร การส่งเสริมการตลาดและการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์จำนวน 1 วัน ให้กับสหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัดเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2568 โครงการเพิ่มประสิทธิภาพอาหารสัตว์ในสหกรณ์ สหกรณ์เป้าหมาย สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด และสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชลบุรีจำกัด โครงการยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร สหกรณ์เป้าหมายคือสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัด อยู่ระหว่างรอกรมส่งเสริมสหกรณ์จัดอบรมผ่านออนไลน์ โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร ซึ่งแบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตร และสหกรณ์นอกภาคการเกษตร โดยมีกิจกรรมเพื่อรักษาและยกระดับความเข้มแข็ง เช่น ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิก การแก้ไขปัญหาการปิดบัญชีของสหกรณ์ การยกระดับการควบคุมภายในสหกรณ์ เป็นต้น ปัจจุบันอยู่ระหว่างเตรียมจัดการประชุมอบรม รวมทั้งข้อแนะนำส่งเสริมต่อไป โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการ สหกรณ์เป้าหมาย สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสชลบุรีจำกัด ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ดำเนินการประสานสหกรณ์เข้าร่วมประชุมออนไลน์ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 28-29 มกราคม 2568 เรื่องการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านกระบวนการโลจิสติกส์ของสินค้าแต่ละประเภท โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป้าหมายสมาชิกแปลงใหญ่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรจำนวน 2 แปลงได้แก่ 1. แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี 2. แปลงใหญ่ยางพาราอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี และสมาชิกแปลงใหญ่ที่จัดตั้งขึ้นปี 2566 จำนวน 1 แปลงได้แก่ แปลงใหญ่ยางพาราอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี กำหนดจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้กับแปลงใหญ่ เสริมให้มีการบริหารจัดการผลผลิตตลอดห่วงโซ่อุปทาน โดยใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่ เพื่อให้ผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสินค้าเกษตร